ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามข้าเชื่อแล้ว กระสาขาวตื่นตะลึงกางปีกเตรียมบินตามสัญชาตญาณแต่เพราะโซ่จอกกระดูกเพิ่งถูกปลด อาการบาดเจ็บบนปีกทั้งสองข้างยังไม่หายแน่นอนว่าย่อมไม่อาจรวบรวมพลังอสูรครั้นร้อนใจขึ้นมาจึงทำได้แต่เพียงชูคอร้องโวยวายไม่ต่างอะไรกับลูกไก่จิ๊บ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  เมิ่งสลีบอกว่าแปลงกายให้เล็กลงอยู่นิ่งๆ จีเซียวปล่อยไอกระบี่ออกไปแผ่นหินหนาหนักก้อนหนึ่งเปิดออกพร้อมเสียงดังสนั่นไม่ต่างอันใดกับเปิดหลังคารับจ้องแสงเขาจูงเมิ่งสลีเมิ่งสลีคว้ากระสาขาวกระโดดตามกันเป็นพรวนขึ้นไปยังชั้นสามเสียงดังตึงดังขึ้นแผ่นหินใต้ฝ่าเท้าพลิกปิดฝุ่นละอองคราบเลือดขนนกกระสาหล่นร่วงภาพเจดีย์ชั้นสามปรากฏขึ้นต่อหน้าสายตา กระสาขาวไอโกรกๆออกมาติดติดกันพอได้เห็นภาพตรงหน้ามันก็หยุดไอขึ้นมาที่บ้าเอ้ยคราวนี้อะไรอีกวะเนี่ย เมิ่งสลีหน้าเปลี่ยนสีค่ายเวทเคลื่อนย้ายหรือภาพปัญญาจากไออสูรหรือจีเซียวกายน้ำเสียงสงบนิ่งไม่เพราะเราอยู่ในเจดีย์เจินเยาใครก็ตามที่ขึ้นมาถึงชั้นสามของเจดีย์เจินเยาย่อมได้เห็นป่าไผ่เขียวชอุ่มทางเดินเล็กๆปูลาดด้วยหินไข่ห่านกลางป่าข้างๆมีบ่อปลากระเล้าไก่เช่นนี้ย่อมไม่นึกเชื่อสายตาตนเองที่นี่ไม่มีกลิ่นคาวเลือดไอร้อนโถมถาหรือไอเย็นชวนสะท้าน กลิ่นหอมของน้ำแกงไก่แผ่ซ่านอยู่ในอากาศ ไก่ร้องกุ๊ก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 ปลาอ้วนสะบัดหางแหวกว่ายเต็มเปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวาพวกเขาเดินตามกลิ่นหอมเข้ามาในป่าไผ่ สุดปลายทางเดินเล็กๆเชื่อมอยู่กับกระท่อมหญ้าฟางหลังหนึ่งมีรั้วไผ่เตี้ยๆล้อมเป็นสวนผักหัวไชเท้าในสวนเจริญงอกงามเจริญเจริญงามงอกงามเจริญหูเจริญตาข้างนอก รั้วไผ่ข้างโต๊ะหินจิ้งจอกอ้วนตัวหนึ่งในมือถือชามข้าวสับประงกเฝ้าอยู่ข้างเตาน้ำแกงหม้อเล็กบนเตาส่งเสียงเดือดปุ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 ดแผ่วเบาเห็นเช่นนั้นกระสาขาวก็รีบลากปีกบาดเจ็บรุดขึ้นหน้าฟาดปีกข้างหนึ่งใส่หัวสุนัขจิ้งจอกสู้สู้เจ้าจิ้งจอกบัดซบ จิ้งจอกม่วงสะดุ้งตื่นเท้าหน้าสั่นชามข้าวหล่นกระแตกกระจายเฟยอีเอ้ยสองอสูรพบหน้ากันอีกครั้งต่างฝ่ายต่างกลด่าทักทายบิดามารดาอีกฝ่าย ขนหนังขนบนตัวจิ้งจอกตัวนั้นล้วนเป็นสีม่วงงดงามเป็นประกายประหนึ่งแสงสายันยามตะวันตกดินรูปร่างอ้วนท้วมสมบูรณ์ราวกับเกียจคร้านเป็นนิสัยไร้ชีวิตชีวา เมิ่งเสลีพูดอะไรไม่ออกจอมอสูรแม่น้ำไปเหอเข้าใจอะไรผิดหรือไม่จิ้งจอกม่วงที่ชื่อว่าชูชูมีชีวิตสุขสำราญเช่นนี้ยายต้องให้ช่วยไปอีกหรือจิ้งจอกม่วงยินดีเสี่ยงอันตรายหนีออกจากคุกหรือจิ้งจอกม่วงไม่ยังไม่เข้าใจสถานการณ์ถามงงๆว่าพวกเจ้าเป็นใครกันกษาขาวตอบอย่างหงุดหงิดถือว่าจิ้งจอกบัดซบเช่นเจ้าโชคดีพวกเขาเป็นอดีตลูกน้องของจอมอสูรเขาเสียสารศัตรูของจอมอสูรเขาหลิงซานจิ้งจอกม่วงตื่นเต้นยินดีพวกเจ้ามาช่วยข้าใครเชิญพวกเจ้ามาเหรอเมิ่งเสลีบอกว่าสหายไก่ของพวกเจ้าจอมอสูรแม่น้ำไปเหอที่แท้ก็เป็นนางชูชูคล้ายนึกอะไรได้มันพึมพำหอยตัวใหญ่ถึงเพียงนั้นกระเทียมสับละเอียดหนึ่งชั่งน่าจะนึ่งไม่พอ <laughs> ได้ยินเช่นนั้นเมิ่งเสลีก็นึกสถานหอยขาวทุ่มเทแรงกายแรงใจสติปัญญาช่วยเจ้าออกจากดีเจิ้นเหยาเข็นสมองค้นคิดอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันแต่เจ้ากลับ คิดนึ่งกระเทียมนางเจ้ายังเป็นอสูรอยู่อีกหรือไม่ จิ้งจอกกลืนน้ำลายดังเอื้อข้าไม่ได้คิดมันเป็นการตอบสนองตามสัญชาตญาณข้าควบคุมมันได้เสียที่ใดตัดสินใจอะไรได้หรือไรว่าแต่นางนางสบายดีหรือไม่ คำถามสารพัดทำเอาเพียงพรปวดหัวเมิ่งสิริตอบนางสบายดีหรือไม่ไว้ออกไปแล้วเจ้าค่อยถามไถ่นางเองเถอะ ขณะกำลังพูดพื้นก็สั่นสะท้านเบาๆจี้เซียวบอกว่าไม่มีเวลาแล้วแม้เขาจะใช้ไอกระบี่ผนึกประตูเหล็กชั้นสองและกลไกแผ่นพื้นไว้ทว่าทหารอสูรมากันเป็นจำนวนมาก ไม่ช้าพวกมันก็ต้องเปิดทำลายได้แน่เมิ่งเสลียื่นมือจับหลังคอจิ้งจอกม่วงตอนนี้เจ้าไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจอะไรทั้งนั้นต่อให้ไม่คิดไปยังไงก็ต้องไป เขาฝึกทักษะการต่อสู้ระยะประชิดใช้ความเร็วเป็นหลักลงมือรวดเร็วปานสายฟ้าฟาดไม่ทิ้งร่องรอยจิ้งจอกม่วงไม่อาจหลบพ้นทว่าคราวนี้ไม่เหมือนกับตอนที่ลงมือกับกระสาขาวทันทีที่คว้าตัวจิ้งจอกได้เมิ่งเสลีก็สีหน้าตื่นตระหนกมันหนักเกินไป จิ้งจอกม่วงจนบรรยายได้แต่ยกสองเท้าขึ้นเผยเห็นโซ่เล็กเส้นเล็กๆโซ่เหล็กเส้นเล็กๆที่ผูกอยู่ที่ขาหลัง เดิมข้าไม่มีวันอ้วนทว่าหลังพลังอสูรดวงข้าถูกผนึกวันทั้งวันได้อยู่ที่นี่กินมากขยับร่างกายน้องดังน้องแล้วก็เลยอ้วนกระสาขาวสองปีดปิดหน้าเว้นกรรมเว้นกรรมเสียงระเบิดเสียงฝีเท้าอสูรดังขึ้นที่นอกป่าไผ่จี้เซียวตัดโซ่เหล็กพูดรับ พูด รับสภาพที่กำลังจะเกิดขึ้นน้ำเสียงราบเรียบเตรียมสู้เถอะเมิ่งเสลีบอกว่าตั้งใจจะเคลื่อนไหวเงียบๆแถๆหมาในที่หลับไหลไม่ได้สติสองตัวถูกลากออกจากป่าทหารอสูรทั้งหมดตะลึงรีบรายงานข่าวบอกแม่ทัพเหยี่ยว แม่ทัพเยียวโกรธจัดนำทหารเข้าไปในเจดีย์ทันทีดูซิว่าอสูรชั้นต่ำตนใดใจกล้า กล้าปลอมตัวลักลอบบุกเจดีย์ถ้าจับได้แล้วก็ข้าจะจับมันถลกหนังเลาะเส้นเอ็นมันออกมาทว่าเฒ่าเซินที่อยู่ใต้เจดีย์ไม่รู้กินอะไรผิดมันพลิกตัวกระสับกระส่ายทะเลเพลิงคลื่นซัดโถมถากว่าทหารอสูรจะขึ้นไปยังคุกชั้นสองได้ก็สิ้นเปลืองเรี่ยวแรงกันไปไม่ใช่น้อย พวกอสูรรวบรวมกำลังทำลายประตูเหล็กเห็นโซ่เจาะกระดูกถูกตัดขาดนักโทษอสูรหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย แม่ทัพเหยี่ยวก็รู้ได้ทันทีว่าเกิดเรื่องแล้วมันระเบิดประตูกลบนเพดานออกทะยานร่างขึ้นชั้นสาม เสียงระเบิดอีกครั้งหนึ่งดังขึ้นแทบจะพร้อมกัน ยอดเจดีย์ระเบิดเป็นรูใหญ่ยาวประมาณสามจังสายลมยามค่ำพัดฮือเข้ามาภายในหอบม้วน หอบม้วนไม้ไผ่หลังคาหญ้าฟางเหนือกระท่อมปลิวว่อน พอเห็นเช่นนั้นแม่ทัพเหยี่ยวดำก็กวาดสายตาคมกริบสำรวจพื้นที่รอบๆหม้อเหล็กบนเตาล้มคว่ำไก่สุรากระจัดกระจายเกลื่อนพื้นสายลมเย็นเปลี่ยนเป็นให้กลายเป็นก้อนไขมันสีเหลืองขาวอย่างรวดเร็ว ที่ข้างโต๊ะลอยหยดเลือดขนกระสาขาวขัดวิ่งยาวเป็นแนวหายลับไปใต้รูขนาดใหญ่นั้นทหารอสูรที่ประสาทสัมผัสรับรู้กลิ่นฉับไวต่างดมไปรอบๆทว่าที่พวกเขาดมได้กลับมีเพียงไออสูรเข้มข้นของเฒ่าเสินเท่านั้นแม่ทัพเหยี่ยวมองดูรูขนาดใหญ่ทันใดนั้นปีกทั้งสองข้างของมันก็กางออกร่างของมันพุ่งทะยานออกไปราวกับธนูแหลมคม พวกมันยังหนีไปไม่ ไปได้ไม่ไกลตามข้ามานักโทษอสูรหลบหนีจากเจดีย์เจิ้นยาวถ่ายทอดสัญญาณออกไปบอกให้จอมอสูรแม่น้ำไปเหอจอมอสูรเขาเหยซานรีบเร่งส่งกำลังมาช่วยเหลือทหารอสูรที่มีร่างเดิมเป็นนกกายร่างรวมกลุ่มพุ่งทะยานออกจากยอดเจดีย์บีกปีกจำนวนนับไม่ถ้วนกระพือขึ้นลงพร้อมกันดังพึบพับไม่ต่างอันใดกับสายฝนโถมกระหน่ำทหารอสูรที่เป็นสัตว์เดินเท้าพอได้ฟังคำสั่งพลุไฟหลากสายก็พุ่งขึ้นเหนือฟากฟ้ายามราตรีราวกับงูสีเงินก่อนจะระเบิดออกปรากฏเป็นดอกไม้สีเงินจุกสุกสว่าง เจดีย์เจิ้นยาวสูงกว่าทิวเขารายรอบลมราตรีเหนือยอดเจดีย์หนาวสะท้านไผ่เขียวโน้มเอ็นกระท่อมหญ้าฟางส่ายไหว ในกระท่อมใต้เตียงไม้ซอมซ่อพวกเมิ่งสลีซ่อนตัวอยู่ในนั้นอาศัยไออสูรปิดบังลมหายใจอุโมงค์คับแคบเมิ่งสลีแนบอยู่ในอ้อมแขนของจีเสียวกระสาขากับจิ้งจอกม่วงหดตัวเล็กเบียดเสียดยัดเยียดอยู่ด้วยกันกระสาขาวกระซิบเจ้าขุดอุโมงค์ใต้ดินไว้หมักสุราเหรอจิ้งจอกม่วงเกาหัวข้าว่างไม่มีอะไรทำเลยขุดไว้เฉยๆเมิ่งสิหลีถามอยากรู้อยากเห็นเจ้ารู้ว่าระหว่างทั้งชั้นสองกับชั้นสามมีพื้นที่ใหญ่โตมหาศาลเหรอจิ้งจกจิ้งจอกม่วงยิ้มข้าย่อมรู้ เจดีย์นี้พิถีพิถันยิ่งพวกเจ้าอยากฟังหรือไม่ เมิ่งเซี่ยหลีกระหายใคร่รู้จริงๆเขาเงยหน้าสบตากับผู้ร่วมบำเพ็ญจีเซียวบอกเจ้าฟังเถอะข้าจะจับตาดูความเคลื่อนไหวข้างนอกนั่นเองจิ้งจอกม่วงบอกว่าชั้นแรกคุกทะเลเพลิงอสูรนักโทษจะถูกทรมานหนักหน่วงที่นั่นหลัง สี่สิบเก้า วันทรมานจนเหลือชีวิตเพียงแค่ครึ่งก็ถูกแบกขึ้นมาไว้บนชั้นที่สอง ชั้นที่สองก็คือคุกวิเวกอสูรนักโทษมือเท้าถูกเจาะโซ่กระดูกพันธนาการไว้ พลังอสูรถูกผนึกแม้ไม่ตายแต่ก็ไม่อาจเคลื่อนไหวไม่ต่างอะไรกับอสูรพิการคุกเงียบสงัดเป็นที่สุด ไม่มีเสียงไม่มีแสงสว่างใดๆนอกจากตัวเองแล้วก็ไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นทุกวันกินก็แต่ของเดิมๆประคองรักษาชีวิตไว้อสูรที่มาส่งอาหารเองก็จะไม่พูดไม่จาอันใดกับเจ้า หากอยากพูดคงได้แต่พูดกับตัวเองเท่านั้นหากนักโทษอสูรตนนั้นเลิกตะโกนด่าทอใจสงบนิ่งเหมือนตายไปแล้วก็จะถูกแบกขึ้นชั้นสาม ชั้นสามคุกแดนสุขาวดีที่นี่ไม่มีบ่อเพลิงไม่มีสุสานเงียบสงัดตรงกันข้าม กลับมีน้ำมีภูเขามีกินมีดื่มมีหนังสือให้อ่านมีอสูรคอยพูดคุยเป็นเพื่อนนอกจากออกไปไม่ได้แล้วไม่ว่าอันใดล้วนสามารถทำได้ทั้งสิ้นอสูรชั้นสูงไม่ว่าจะดุร้ายสักเพียงใดหลังผ่านการทรมานจากทั้งสองชั้นมาครั้นมาถึงแดนคุกแดนสุขาวดีทุกตนล้วนถูกกระบราบสิ้นไม่นึกอยากหลบหนีอีกต่อไปเพราะโลกภายนอกมิสุขสมเท่าแดนสุขาวดีนี้จิ้งจอกม่วงยิ้มทึมทื่อคุกสามชั้นจะว่าออกแบบได้ยอดเยี่ยมหรือไม่เมิ่งสลีตอบตามตรงสะอาดล้ำลึกยิ่งนักความน่ากลัวของมันไม่ใช่เพียงถูกทรมานกายหากแต่ยังทำลายปณิธานหมดสิ้นเปลี่ยนอสูรยิ่งใหญ่โหดดื้อตนหนึ่งกลายเป็นอสูรไม่เอาไหนวันๆได้แต่เคอะเคลิ้มเลอะเลือนอยู่ในแดนสุขาวดี เขาคิดไม่รู้ว่าเจดีย์นี้อสูรตนใดเป็นผู้ออกแบบอันที่จริงแค่เท่าเซินตนหนึ่งก็ยากรับมือได้อยู่พอแล้วนึกไปถึงจอมอสูรเขาลิงซานยังมีลูกน้องมากความสามารถตนอื่นอยู่อีกจอมอสูรเขาลิงซานบอก หลังทุกอย่างเสร็จสิ้นเขาจะตกรางวัลใหญ่ให้กับข้าข้าเชื่อเขาจิ้งจอกม่วงพูดอย่างแผ่วเบาเจดีย์นี้ข้าเป็นคนออกแบบเอง จบตอนครับขอบคุณครับ